นี่ไงมาแล้ว มาซ่อมมันยากมากเลยนะ มันพังเละเลยนะ มันทำอะไรนะ มันเกิดอะไรขึ้นนะ
A car hit it.
อ่า
Stupid accident.
รถกระแทกตูดอ่ะ เอออ๋อโอเค Sony Integrated Present ขอภูมิใจนำเสนอ Detroit Become Android Android Become Phone Phone Become Android Android Become Human ยืนยันตัวตนแล้วออเดอร์คุณ
ปล่อยกูไป ปล่อยกูไป
แปดสี่เจ็ด หกสิบสาม ดอลลาร์ หยิบดีไหมเอ้ย ไม่หยิบไม่หยิบเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืมแสงออกตาแม่งแล้วมั้งตอนแบบตอนได้ซื้อสีครั้งแรก อ่ะ มุยอะไรอ่ะนั่นอะไร อี เอ็ม เอส เหรอ
อ่าสวัสดีครับผม My Mate Nate วันนี้ผมจะมาบินโดรน Speed Limit ยี่สิบห้า for sale available now
ไปแต่กูภาคคาร่ามึงไปฮ่อ
อ่านั่งสบายใจจัง ไม่เปิดประตูให้หนูเหรอ เดี๋ยวมันต้องด่าแน่นอน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยมันเริ่มพูดแล้ว ไม่ลงอะค่ะ ไม่ลงค่ะ เดี๋ยวจะโดนทำร้ายใน episode ต่อไปไม่ลงค่ะมันหนักมากเลยค่ะอ้าวสวัสดีหุ่นยนต์ด้วยกันเอง spoil ไปหนึ่งจอยตด
อืม
มันชื่อทาง
ม่วง
Take out the trash
เอากูออกไป ฮ่อโอ้อากาศแจ่มใสข้างในก็นึกว่าขี้
อยากได้ยินเสียงอลิสแบบน่ารักน่ารักไหมเดี๋ยวพากให้ฟัง
โอ้ไม่ต้องไง
เฮ้ยทีวีแบบไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้ทีวีคนจนยังบางได้ขนาดนี้
จอ หนูเสร็จข้างล่างแล้วค่ะเดี๋ยวจะไปข้างบนนะคะคอมึงแตกอย่างกูขอให้คอมึงแตก
ไอ้บอเลียว
You all right?
ลูกลูกไหวไหมเนี่ย ดูดม้าตัวไหนมาเนี่ย
Oh, yeah, yeah, I'm fine.
ผมผมสบายดีผมสบายดีแต่ผมผมแค่ผมผมต้องการเงินนะปออีกแล้วเหรอ
Hey, listen, cash that.
เงินนะ พ่อ
What happened to the money I just gave you?
แล้วเงินที่พ่อหายไปมันก็
Just goes.
มันก็แค่ตะลิปปิ๊บปิ๊บไป